สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะน้องมะนาวมาทำอะไรคะ
แต่งหน้าให้พ่อ
เหรอคะ อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เมย์น้องมะนาวแฟมิลี่คิดด้วยนะคะ
ใช่นะคะ เราเชิญกันเลย
เริ่มเลยค่ะ ทำอะไรบ้างคะ อธิบายให้เพื่อนๆฟังด้วยสิคะ
สีฟ้าบัวค่ะ
สีฟ้าบลู ห้องก็จะรกๆหน่อยๆนะคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีชมพูพิงค์ค่ะ
โอ้เหรอคะ
ห้องจะเดินลุกไปไหนนะคะนี่ไม่ได้ใส่อะไรแบบนี้เลยนะคะตากับยายยังไม่มานะคะยังไม่ได้ถ่ายคลิปพ่อเลย ใช่ค่ะ
โอ้โห บรรเลงเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะมันก็จะไปดูติดตามพวกเราด้วยนะคะกดกระดิ่งกึ้งกิ้งด้วยนะคะเราไปเจอกันเลย นี่ก็ พ่อจะไปเที่ยว ฉีก็ใช่แล้วนะ ฉีค่ะ
สีอะไรเนี่ย อันนี้สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองอะไรคะ สีเหลืองอะไรคะ
ใช้สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองอะไรคะ เหลืองทั้งหน้า
อยากข้างหน้าเลย เหลืองอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อย่าลืม
กดติดตาม โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนี่ย เอามือมา
เอา อย่าลืมอะไรคะ
เอามือมา เอามือมา
เสร็จหรือยัง
ยังจ้า
เพื่อนๆรอดูอยู่นะเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ทาเล็บนะคะ อ่ะมะนาวฝากช่องตัวเองหน่อยเร็ว เดี๋ยวมะนาวไปทำเล็บต่ออ่ะ อย่าลืมอะไรคะลูก
เขียค่ะ
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เมย์ช่องนาช่องพ่อช่องแม่เมย์ช่องนาช่องรีคิดด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย